สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับสิบล่างสี่สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดูดับสิบล่างสี่สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาผมลงให้สามสูตรนะสำหรับดับสิบล่างก็ปรากฏว่าผ่านทั้งสามสูตรนะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยผ่านทั้งสามสูตรนะครับ แต่ว่าแต่แต่แต่ท่านผู้ชมนะ ผมเอาสูตรเดิมมาแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะ ก็คือสูตรที่สี่ สูตรที่สี่เป็นสูตรเดิมนะส่วนอีกสองสูตร ผมขอพักสูตรไว้ก่อนนะ ผลการคำนวณของสองสูตรเก่าของเราที่ผมพักสูตรไว้นั้นมันดับศูนย์กับดับห้านะครับท่านผู้ชม สูตรหนึ่งดับห้าสูตรหนึ่งดับศูนย์ซึ่งมันไปชนกับเด่นหลักสิบพอดีเลยท่านผู้ชม มันไปชนกับเด่นหลักสิบล่าง ผมก็เลยพักสองสูตรนั้นไว้ก่อน เพราะผมไม่มั่นใจว่ามันจะดับเอาอยู่นะ ผมก็เลยพักสูตรสิบล่างสูตรเก่าสองสูตร เอามาเพียงสูตรเดียวเท่านั้นคือสูตรที่สี่นะสำหรับสิบล่างสูตรเก่านะ ส่วนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนี่ผมเพิ่มสูตรใหม่เข้ามาให้อีกสามสูตรท่านผู้ชม รวมทั้งหมดที่จะใช้สูตรในครั้งนี้ก็คือดับสิบล่างสี่สูตร เป็นสูตรที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่สามสูตรก็คือสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามส่วนสูตรที่สี่เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นดับสิบล่างสี่สูตรนะ เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันนะครับ แสนคูณห้าบวกสิบบนบวกหนึ่งคงที่ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นนะท่านผู้ชมมอม้านี่ก็คือหมื่นนะ เนื่องจากว่ามันเขียนเต็มแล้วนี่มันจะไม่พอนะ ผมก็เลยใช้ตัวย่อก็คือมอม้านะครับหมื่นคูณสองบวกหน่วยล่าง ส่วนสูตรที่สามร้อยบนบวกสิบบนคูณสามบวกสี่คงที่ สูตรที่สี่ใช้หน่วยบนคูณสามบวกหน่วยล่างบวกแปดคงที่ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของงวดที่แล้วนะครับ ผมนำสถิติมาให้ชมแค่สิบแปดงวดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้นะ มีบางสูตรก็อาจจะมีหลุดบ้างสักงวดนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ไม่หลุดซ้ำนะครับ ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับ บางสูตรก็เดินดีหลายงวดเลยทีเดียวท่านผู้ชม ผมใช้สถิติงวดที่ออกแปดเก้าเป็นสถิติงวดแรกให้ท่านได้ชมกันนะครับ ทั้งหมดก็สถิติสิบแปดงวดยังไม่หลุดมาดูสถิติกันเลยแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะครับ ทั้งสี่สูตรนี้เดินดียังไม่หลุดนะครับในระยะสิบแปดงวดนะครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมากันงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบแปด ผลรางวัลออกสาม สองนะครับ หลักสิบก็คือสามนะ เราให้ดับสูตรหนึ่งดับศูนย์ สูตรที่สองดับหก สูตรที่สามดับเก้า สูตรที่สี่ดับสี่ปรากฏว่าก็ผ่านทั้งสี่สูตรนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวด ที่สิบแปดงวดล่าสุดงวดนี้เป็นงวดที่สิบเก้านะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่หนึ่งเมษายนกันนะครับสูตรที่หนึ่ง แสนคูณห้าบวกสิบบนบวกหนึ่งคงที่ แสนก็คือห้าแสนก็คือเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดสามสิบห้านะ บวกสิบบนสิบบนก็คือหก บวกหนึ่งคงที่ หกบวกหนึ่งก็ได้ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด อันนี้ก็ได้ห้านะครับห้าบวกเจ็ดก็ได้สองนะ สูตรที่หนึ่งดับสอง สูตรที่สองหมื่นคูณสองบวกหน่วยล่าง หมื่นก็คือห้าห้าสองเป็นสิบ ศูนย์นะครับบวก หน่วยล่างหน่วยล่างก็คือสอง ศูนย์บวกสองได้สองนะครับ สูตรที่สามร้อยบนบวก สิบบนคูณสามบวกสี่คงที่ ร้อยบนร้อยบนก็คือห้า บวกสิบบนคูณสามสิบบนก็คือหก หกสามสิบแปด บวกสี่คงที่ แปดบวกสี่ได้สองนะครับ อันนี้ก็ได้ห้า แปดบวกสี่ แปดบวกสี่ได้สอง บวกห้าห้าบวกสองได้เจ็ด สูตรที่สามดับเจ็ด สูตรที่สี่ หน่วยบนคูณสามบวกหน่วยล่างบวกแปดคงที่ หน่วยบนก็คือสามนะครับสาม สามเป็นเก้า บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือสองนะ บวก แปดคงที่ สองบวกแปดได้ศูนย์ นี่ก็ได้เก้านะครับ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้านะ สูตรที่สี่ดับเก้า ก็ครบ ทั้งสี่สูตรแล้วนะครับสำหรับดับสิบล่างสี่สูตรงวดนี้สูตรที่หนึ่งดับสองสูตรที่สอง ดับสองสูตรที่สามดับเจ็ด สูตรที่สี่ดับเก้า ดับสามตัวท่านผู้ชมสองนี่ดับ เหมือนกันสองสูตรนะครับ ก็คือสอง สองเจ็ดเก้าดับสิบล่างสี่สูตรของเรางวดนี้ดับสองเจ็ดเก้าก็ค่อนข้างมั่นใจว่า เอาอยู่ สำหรับดับสิบงวดนี้ดับสามตัวนะครับค่อนข้างมั่นใจว่าเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะทั้งสามสูตรทั้งสี่สูตรนะครับ สองเจ็ดเก้านะ อีกสองสูตรที่ผมพักไว้นี่ถ้าท่านใดอยากจะใช้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก็ผมเดี๋ยวนะ มันค่อนข้างที่จะเปิดยากนิดนึงเพราะว่าผมจดใส่สมุดรวมนะครับมันก็เลยหายากนิดนึงสำหรับสูตรเดิมนะ จริงๆก็อยากเอามาให้ดูเดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าจะเจอไหม คือสูตรนั้นเดินดีนะยังไม่หลุดนะก็คือสูตรสองสูตรนะครับมันดับ สูตรหนึ่งดับห้านะสูตรหนึ่งดับศูนย์ซึ่งมันไปชนกับเด่นตัวชนหลักสิบสามสูตรของเราจังๆเลยนะผมก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็มันชนกับเด่นของเราด้วยเด่นเด่นงวดนี้นะสามกับห้านะท่านผู้ชมนะ สามกับห้าเลขคี่นะเลขศูนย์ก็เด่นศูนย์กับแปดนะสำหรับงวดนี้นะมันก็เลยโอ้โห มันดับ ห้ากับศูนย์นะเดี๋ยวนะผมขอเปิดนิดนึงท่านผู้ชมนะอาจ มันจดไว้ในสมุดรวมมันก็เลยหายากนิดนึงเพราะไม่ได้เตรียมมานะ เตรียมเฉพาะสูตรที่จะใช้มาให้ชมกันสูตรเก่านี่เดี๋ยวนะ ผมกลัวมันเอาไม่อยู่ก็เลยพักสูตรไว้นะไม่ได้ทิ้งสูตรนะครับท่านผู้ชมแต่ก็จะบอกผลการคำนวณมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็คือสูตรหนึ่งดับห้าอีกสูตรหนึ่งดับศูนย์นะงวดนี้นะครับสำหรับสิบล่างของเก่างวดที่ผ่านมาสูตรเดิมเรานะ ยังไม่เจอท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าที่ผมพักไว้สองสูตรดับศูนย์กับห้านะครับสูตรเก่านะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะใช้ก็หยิบนำไปใช้ได้หรือเข้าไปดูใน ในคลิปเก่าก็ได้ท่านผู้ชมมันจะมีอยู่สามสูตรงวดที่ผ่านมาที่ผมลงให้ผ่านหมดเลยนะครับเพียงแต่ผมพักไว้สองสูตรนำมาใช้แค่สูตรนี้ที่ดับเก้าผมเชื่อว่าทั้งสี่สูตรเนี่ย เอาอยู่ท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าดับสิบล่างทั้งสี่สูตรนี้เอาอยู่เป็นความมั่นใจส่วนตัวและก็ตามสูตรที่ผมมีที่ผมใช้แต่ละงวดนะของช่องของผมนะ เป็นส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะส่วนหวยจะออกอะไรนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เอ่ออยากให้ เอฟ ซี นะแยกแยะให้ออกระหว่างความมั่นใจในการนำสูตรมาใช้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมมีเนี่ย ผมยอมรับว่าผมค่อนข้างมั่นใจสูตร แต่ว่าผลรางวัลนี่มันออกมันไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไร เราต้องแยกให้ออกระหว่าง เอ่อ การวิเคราะห์คาดการณ์ความน่าจะเป็นโอกาสที่มันจะเกิดกับความเป็นจริงที่มันจะเกิดนะท่านผู้ชมนะ ที่มันเกิดอย่างผลรางวัลเนี่ยเราไม่รู้นะ ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นนี่ต้องแยกสองเรื่องนี้ให้ออก เราก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นนะ เวลาสมหวังหรือไม่สมหวังก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็กรุณาอย่าเอามาปนกันไม่งั้นพอไม่ถูกก็จะไปโทษสูตรโทษแอดมินโทษช่องนู้นช่องนี้อะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ไม่อยากให้มีดราม่านะ มีถูกมีผิดนะครับ เป็นเรื่องปกตินะท่านผู้ชมนะ ความเสี่ยงนี่หวยนี่มีมากอยู่แล้วนะครับ มันเสี่ยงมากๆ เพราะหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันนี่มันยากมากๆนะ มันก็เสี่ยงอยู่แล้ว การที่จะถูกหวยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นดับสิบล่างสี่สูตรงวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมท่านผู้ชมว่าเอาอยู่นะ สอง เจ็ด เก้า ไม่น่ามาสิบล่างครับ นี่ก็เป็นดับสิบล่างสี่สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ งวดหน้าเรามาดูดับหน่วยล่างอีกสี่สูตรสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ